สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักในสวนของส้มนะจ้า นี่แหละจ้ะก็ชมต้นดอกไม้ไปก่อน เป็นต้นบัตเลียนะจ๊ะ เขาเกิดเองในกระถางนี้นะจ๊ะ เขาเกิดเมื่อต้นปีแล้วก็ในช่วงนี้ก็ออกดอกอะจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ เขาเกิดเอง ดอกสวยมากเลยจ้ะ สีม่วง กลิ่นหอมอ่อนๆจ้ะ ส้มไม่ได้ถอนเขาออก ก็เก็บไว้เชยชมนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ โตเร็วมาก ส่วนผักของส้มนั้นก็เป็นมะเขือเทศนะจ๊ะ ก็มะเขือเทศแล้วก็ผักแพรวจะเก็บวันนี้นะจ๊ะ ผักแพรวมะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเทศตำส้มตำก็มีจ้ะ แล้วก็ผักบวบฝรั่งด้วยจ้ะ จะเก็บมาเลยจ้ะเพื่อนๆมาเก็บเลย บางต้นก็ยังไม่แก่จ้ะ ก็ยังไม่แก่ก็ไม่เก็บจ้ะ ก็เก็บเอาแต่ลูกแก่ๆ นี่จ้ะ ส้มก็มีที่ใส่ด้วยนี่จ้ะ ก็พวกนี้ก็แก่แล้วจ้ะ ก็เก็บได้แล้ว เนี่ยจ้ะ สีสวยมากเลย ถึงจะไม่แดงเท่าไหร่ก็เอาไปบ่มได้จ้ะ สัก 2-3 วันเขาก็จะสีสวยพอกินเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ สีส้มๆ อันนี้สีส้มๆจ้ะ ลูกนี้ก็เก็บได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มกลัวว่าเขาจะร่วงนะจ๊ะ นี่ก็เก็บเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดูสีนี้สิจ้ะเพื่อนๆ สวยมาก นี่จ้ะ พอเก็บนี่เสร็จแล้วก็จะไปเก็บมะเขือเทศสีดามะเขือเครือนะจ๊ะสำหรับตำส้มตำเป็นสีเหลืองนะจ๊ะ อันนี้สีส้มดูสิจ้ะเพื่อนๆ <coughs> ขอโทษจ้ะเสียง ดูสิจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆแล้วพวกนี้ก็ยังเขียวยังเก็บไม่ได้นะจ๊ะนี่จ้ะส้มก็ตัดใบออกเมื่อวานเนี่ยจ้ะอันนี้ก็ต้นนี้ก็ได้แค่นี้จ้ะได้5 ลูก อันนี้พันธุ์ใหญ่นะจ๊ะก็มีอันนี้หอยทากกินนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่จ้ะก็คงจะได้5 ลูกนี่แหละจ้ะมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะจ๊ะแล้วนี่ก็พันธุ์เล็ก ก็สีทองนะจ๊ะก็นี่ก็ใช้ได้แล้วจ้ะก็จะเก็บนี่จ้ะชอบสีเขามากเลยจ้ะเพื่อนๆอุ้ยช้ำไปหรือเปล่า อันนี้ก็โอเคจ้ะก็2 ลูก อันนี้ก็เอาไว้ก่อนจ้ะ ก็มองเห็นอยู่เนาะ นี่จ้ะสองลูกนี้ก็โอเคจ้ะ จ้ะ มีอีกไหมมีอีกไหม บวบฝรั่งก็สีเนี้ยจ้ะก็งามๆ เดี๋ยวจะเก็บเห็นพี่รอนบอกว่าบวบฝรั่งทานสดๆก็ได้ส้มก็ไม่เคยทานสดๆนะจ๊ะ เขาบอกว่ากรอบ คล้ายๆแตงกวาเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะให้เขา กินให้เพื่อนๆได้ชมจ้ะกินสดๆนะจ๊ะกินให้ชมว่าเป็นยังไง นี่จะเห็นอยู่ลูกนึง นี่จ้ะ ก็ จะเก็บ ให้เขาชิมดูนะจ๊ะเพื่อน เขาบอกว่ากินสดได้ เนี่ยจ้ะ บอกว่ากรอบอร่อยดีเหมือนแตงกวานะจ๊ะ ก็อยากจะดูเขากินสดๆให้ชมจ้ะ ส่วนพวกนี้ก็ลูกเล็กอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บได้เลยจ้ะ ดอกของเขาสวยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ สีเหลืองสวยงาม แล้วนี่ก็ สองลูกก็โอเคอยู่จ้ะ มะเขือเทศ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเก็บ มะเขือเทศตำส้มตำกันเลยจ้า ส่วนนี้ก็มะเขือเทศตำส้มตำนะจ๊ะ นี่จ้ะอร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็เป็น ครั้งแรกที่ส้มปลูกนะจ๊ะสีนี้นะจ๊ะ เคยปลูกแต่สีแดงจ้ะไม่เคยปลูกสีเหลือง พอดีย้ายมาอยู่บ้านใหม่ก็เลยลองปลูกดูจ้ะ ได้ผลดีสุดยอดนี่ขนาดไม่ได้บำรุงนะจ๊ะ พอปลูกเสร็จส้มก็ไปเมืองไทยนะจ๊ะ กลับมาก็ขนาดนี้นะจ๊ะต้นของเขาไม่ใหญ่แต่มีลูกจ้ะ ในกระถางนี้ส้มปลูกไว้2ต้นนะจ๊ะซื้อมา2ต้นต้นละ2ปอนด์จ้ะ2ปอนด์ก็80บาทต่อต้นหนึ่ง80กว่าบาท ก็ได้ดีขนาดนี้จ้ะเดี๋ยวปีหน้าส้มจะบำรุงเขาจ้ะ จะซื้อมาปลูกแล้วก็จะบำรุงเขาก็คิดว่าเขาจะ มีต้นที่งามๆแล้วก็ ดกกว่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ต้นเตี้ยมากเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ คาดว่าเก็บ 2-3 ครั้งก็คงจะหมดนะจ๊ะ ก็ดีใจที่ยังได้กินลูกอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ตำใส่ส้มตำหวานมากๆเลยจ้ะทั้งหวานทั้งอร่อย เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกอีกจ้ะเดี๋ยวจะลองปลูก สีเหลืองแล้วก็สีแดงดูจ้ะ ปลูกอยู่ใกล้ๆกันพันธุ์นี้ละจ้ะ ชอบมาก พี่รอนก็ชอบจ้ะ เขาส้มก็ให้เขากินด้วย เขาก็ชอบให้เขากินกับแซนด์วิชนะจ๊ะ แล้วก็หอยทากก็กินอยู่จ้ะ ก็ชอบกินอยู่ แต่ก็มีลูกให้เห็น มีลูกให้ได้กิน ก็ดีใจจ้ะเพื่อนๆ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก หว่านพืชหวังผลจ้ะใครจะไม่หว่านพืช ใครจะไม่หวังผลหว่านพืชแล้ว ขอโทษจะพูดผิด <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นได้เก็บมะเขือเทศสีเหลืองทองนะจ๊ะ ก็เลยตื่นเต้น พูดผิดพูดถูกขอโทษนะจ๊ะ จ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ กลิ่นหอมมะเขือเทศ ตอนเป็นเด็กส้มไม่ทอดเป็นเด็กอะจ้ะ ช่วงนั้นประมาณ10 ขวบ ส้มก็ได้ยินในวิทยุเขาบอกว่าทานมะเขือเทศดีมาก ทำให้ผิวพรรณสวยงาม แล้วก็ขาว ส้มได้ยินแบบนั้นพอดีเพื่อนเพื่อนในหมู่บ้านเขาปลูกมะเขือเทศนะจ๊ะ วิ่งไปที่สวนเขา แล้วก็รีบเอามากินเลยจ้ะหนึ่งลูก พอกินแล้วอ้วกจะแตกจ้ะ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยกินสดๆแบบนั้น ก็บอกว่าเคยเออก็บอกว่าได้ยินมาจากวิทยุว่ากินแล้วผิวสวย ก็เลยอยากให้ผิวสวยก็เลยรีบมากินของเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> ตลก ตลกน่าดูเลย เป็น ก็ไม่เคยกินดิบ เคยกินดิบอะไม่เคยกินสดๆนะจ๊ะ เคยกินแต่กับทำกับข้าวแล้วก็ตำส้มตำนะจ๊ะ อันนี้หยิบมากินทั้งลูกเลย โอ้ยมันก็ไม่ชินนะจ๊ะ มันก็จะอ้วก <laughs> นึกขึ้นมาแล้วก็ขำจ้ะเพื่อนๆ ตอนเป็นเด็กนี่ได้ยินอะไรมาก็อยากจะลองก็อยากจะทำทั้งนั้นเลยจ้ะ <laughs> ก็ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วละจ้ะเพื่อนๆนี่เหลืออยู่ลูกสุดท้ายจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวไปเก็บผักแพรวจ้ะนี่จ้ะก็โอเคอยู่ ตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆตามมาเก็บผักแพรวกันเลยจ้า ส่วนผักแพรวนั้นก็งามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตัดไปกินกับลาบนะจ๊ะโอ้ยใบก้านยาวๆส้มคงจะใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะเพื่อนนี่จ้ะตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยหยิบเอาจ้ะนี่จ้ะแล้วส้มก็จะทำนำไปปักชำปักชำสำหรับหน้าหนาวปีนี้ด้วยจ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวที่นี่เขาก็จะไม่รอดนะจ๊ะเพื่อนๆก็ช่วงนี้ก็รีบกินจ้ะรีบกินรีบตัดเขาจ้ะ หอมมากๆเลยจ้ะ กลิ่นหอมสุดๆ นี่จ้ะเพื่อนๆตัดแล้วก็หยิบเอาแบบนี้ เดี๋ยว กิ่งที่แข็งแรงส้มก็จะนำไปปักชำนะจ๊ะ มันจะเป็น ต้นไม้ในบ้าน เป็น ต้นไม้ฟอกอากาศก็ได้นะจ๊ะ เป็น ต้นไม้ประดับก็ได้จ้ะ อยู่ในบ้านหน้าหนาว เอาแค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ มันเยอะ มันเยอะมาก เดี๋ยวไปเก็บดอกน้ำเต้ากันเลยจ้า ก็ดอกฟักทองนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ดอกน้ำเต้าก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ลูกของเขา น่ารักไหมจ๊ะ ก็กำลังจะโตจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ ใหญ่กว่าหัวแม่มือส้มนะจ๊ะ แล้วก็มีอีก ลูกหนึ่งนี่จ้ะ ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะติด อันนี้ดอกของเขานะจ๊ะ ส้มก็จะตัด เอานะจ๊ะ ตัดเอา ดอกก็สวยดีจ้ะ โทษจ้ะ มองไม่ค่อยเห็น จ้ะ เดี๋ยวส้มจะให้พี่ รอน ลองกินอันนี้สดๆให้เราดูนะจ๊ะ ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวจะให้พี่รอนลองชิม บวบฝรั่งสดๆให้ชมนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเขาก็อยู่เนี่ย พี่รอนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอเค เขาบอกว่ากินสดๆได้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ <laughs> โยนทิ้ง <laughs> เขาก็จะไม่ได้ล้างนะจะเช็ดก่อน อร่อยไหมพี่รอน เยอะอร่อย ส้มยังไม่เคยกินเลยกะ อาจ้ะ เขาก็กินสดๆแบบนั้น ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ และขอบคุณที่มาช่วยเก็บผักในสวนด้วยจ้า โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะจ๊ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้า บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขนะจ๊ะ love love สวัสดีจ้า บ๊ายบาย